เช็คเลย เก้า อันดับผักพื้นบ้านที่มีแคลเซียมสูง ช่วยบำรุงกระดูก ป้องกันโรคกระดูกพรุน สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้สุดติ่งก็ยังคงนำผักสมุนไพรพื้นบ้าน ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมาแนะนำกันเช่นเคยนะคะ พอพูดถึงสารอาหารที่สำคัญต่อกระดูกอย่างแคลเซียม ส่วนใหญ่แล้วในปัจจุบันก็มีอาหารเสริมมากมายที่มีแคลเซียมสูง แต่ทว่าสำหรับผู้ที่ชอบกินผัก และอยากรู้ว่าผักพื้นบ้านชนิดใดบ้าง ที่มีแคลเซียมสูงที่สุด เพื่อที่จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ช่วยบำรุงกระดูกให้แข็งแรง ป้องกันโรคกระดูกพรุนได้ ซึ่งในบ้านเรามีผักเก้าอันดับที่มีแคลเซียมสูง กินแล้วช่วยบำรุงกระดูกให้แข็งแรง อีกทั้งยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพในหลายๆด้านอีกด้วย ซึ่งนั่นก็คือ หนึ่ง ใบชะพลูสำหรับผักอย่างใบชะพลูนั้นจัดว่าเป็นผักพื้นบ้านที่มีแคลเซียมสูงมากๆเลยนะคะ เพราะใบชะพลูเพียงแค่หนึ่งร้อยกรัม จะมีปริมาณของแคลเซียมที่มากถึงหกร้อยมิลลิกรัมกันเลยทีเดียว ซึ่งถือว่ามีในปริมาณที่มากกว่าผลิตภัณฑ์จำพวกนมซะอีก ซึ่งใบชะพลูถ้าหากต้องการกินเพื่อช่วยเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรง และเพิ่มความหนาแน่นให้กับมวลกระดูก เพื่อป้องกันโรคกระดูกพรุนนั้น แนะนำว่าให้กินแบบสดๆจะดีกว่า เพราะถ้าหากนำใบชะพลูมาปรุงสุก ก็จะทำให้ปริมาณของแคลเซียมลดลงไปด้วยนั่นเองค่ะ สอง ดอกแค ดอกแคเราก็มักจะเห็นนำมาประกอบอาหารก็หลากหลายเมนู หรือจะนำมาลวกจิ้มกินกับน้ำพริกก็อร่อยลงตัวมากๆ ซึ่งดอกแคเพียงแค่หนึ่งร้อยกรัม จะมีปริมาณของแคลเซียมที่มากถึงสี่ร้อยมิลลิกรัมเลยนะคะ ดังนั้นเพื่อช่วยบำรุงกระดูกให้แข็งแรง ป้องกันการเกิดโรคกระดูกพรุน ยังไงก็อย่าลืมที่จะนำดอกแคมาคิดสรรเมนูอาหาร หรือนำมาเป็นผักข้างเคียงในแต่ละมื้อกันด้วยนะคะ สาม ผักกระเฉด ผักกระเฉดเป็นผักที่สามารถนำมาประกอบอาหารได้หลากหลายเมนู หรือจะนำมากินแบบสดๆก็ได้เช่นกัน ซึ่งผักกระเฉดเพียงแค่หนึ่งร้อยกรัม จะให้แคลเซียมสามร้อยเก้าสิบมิลลิกรัม และผักกระเฉดไม่ได้มีเพียงแค่ช่วยเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรง เพื่อป้องกันการเกิดโรคกระดูกพรุนได้เท่านั้นนะคะ แต่ผักกระเฉดยังอุดมไปด้วยไฟเบอร์ในปริมาณที่เยอะมากๆ ถ้าหากกินผักกระเฉดให้ได้บ่อยๆ ก็จะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคข้อเข่าเสื่อม และช่วยให้ระบบการขับถ่ายดีขึ้นอีกด้วยล่ะค่ะ สี่ โหระพา สำหรับโหระพาส่วนใหญ่ผู้คนก็จะนิยมกินกันแบบสดๆซะมากกว่า หรือบางเมนูก็จะนำมาปรุงเพื่อช่วยเพิ่มความหอม และเพิ่มความอร่อยมากยิ่งขึ้น ซึ่งใบโหระพาเพียงแค่หนึ่งร้อยกรัม จะให้แคลเซียมที่มากถึงสามร้อยสามสิบหกมิลลิกรัมเลยนะคะ อีกทั้งใบโหระพายังมีสรรพคุณช่วยขับลม ขับเหงื่อ ขับเสมหะ แก้อาการท้องอืด ท้องเฟ้อ รวมไปถึงเป็นยาระบายอ่อนๆด้วย จึงช่วยแก้อาการท้องผูกได้เป็นอย่างดี ดังนั้นการกินใบโหระพาบ่อยๆ จะช่วยบำรุงกระดูกให้แข็งแรง และช่วยให้มีสุขภาพร่างกายที่ดีอีกด้วยล่ะค่ะ ห้า สะเดา ผักสะเดาจัดว่าเป็นผักเพื่อสุขภาพเลยนะคะ เพราะผักสะเดาเป็นผักที่อุดมด้วยสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิด ที่มีสรรพคุณช่วยต้านมะเร็งได้เป็นอย่างดี อีกทั้งผักสะเดายังเป็นผักที่มีแคลเซียมสูงอีกต่างหาก ผักสะเดาเพียงแค่หนึ่งร้อยกรัม จะมีปริมาณของแคลเซียมที่มากถึง สามร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมกันเลยทีเดียว และไม่เพียงเท่านั้นผักสะเดายังเป็นผักที่มีกากใยสูง จึงช่วยให้ระบบขับถ่ายมีความคล่องตัวมากขึ้นและด้วยรสขมฝาดของผักสะเดา จึงมีสรรพคุณช่วยขับน้ำย่อยในกระเพาะอาหาร ส่งผลทำให้ระบบการย่อยอาหารทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ดังนั้นถ้าหากอยากมีสุขภาพดี ทั้งห่างไกลจากโรคร้ายแรงต่างๆ และมีกระดูกที่แข็งแรง ผักที่ห้ามพลาดเด็ดขาดก็คือผักสะเดานะคะ หก ตำลึง นี่คือผักริมรั้วที่มีสรรพคุณไม่ธรรมดาเลยนะคะ ผักตำลึงจัดว่าเป็นผักที่มีแคลเซียมสูงเช่นกัน เพราะผักตำลึงเพียงแค่หนึ่งร้อยกรัม จะมีแคลเซียมที่มากถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิกรัม ซึ่งมีสรรพคุณเด่นๆเลยก็คือช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง ช่วยเพิ่มความหนาแน่นให้กับมวลกระดูก ดังนั้นการกินผักตำลึงให้ได้บ่อยๆ จึงช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคกระดูกพรุนได้ และที่สำคัญผักตำลึงยังมีสรรพคุณช่วยลดการแข็งตัวของเลือด ช่วยให้เลือดไหลเวียนสะดวกมากขึ้นอีกด้วยค่ะ เจ็ด ใบมะกรูด ส่วนใหญ่แล้วใบมะกรูดมักจะเป็นส่วนประกอบที่สำคัญในเมนูอาหารที่หลากหลายเมนู เพราะด้วยกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ใบมะกรูดจึงช่วยเพิ่มความหอมให้กับเมนูนั้นๆได้เป็นอย่างดี ซึ่งใบมะกรูดจัดว่าเป็นผักที่มีแคลเซียมสูงมากที่สุดเลยนะคะ ใบมะกรูดเพียงแค่หนึ่งร้อยกรัม จะมีปริมาณของแคลเซียมที่มากถึง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง มิลลิกรัมกันเลยทีเดียว โดยสรรพคุณเด่นๆของใบมะกรูดเลยก็คือ ช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง ช่วยแก้อาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ช่วยบำรุงข้อกระดูก ช่วยบำรุงเส้นเอ็น ดังนั้นการกินใบมะกรูดให้ได้บ่อยๆ จึงช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคกระดูกพรุนได้ค่ะ แปด ผักแพว ผักแพวส่วนใหญ่ก็จะนิยมนำมาปรุงอาหารซะมากกว่า เพื่อเพิ่มความหอมให้กับเมนูนั้นๆ หรือบางท่านก็นิยมนำมากินเป็นผักข้างเคียงน้ำจิ้มก็อร่อยไม่เบา ซึ่งผักแพวเพียงแค่หนึ่งร้อยกรัม จะมีปริมาณของแคลเซียมที่มากถึง ห้าร้อยแปดสิบ มิลลิกรัม มีสรรพคุณช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง ช่วยบำรุงกระดูก และช่วยแก้อาการปวดเมื่อยตามร่างกายได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ เก้า ใบยอ ใบยอเป็นผักที่มีสรรพคุณที่ดีต่อสุขภาพไม่ใช่น้อยเลยนะคะ เพราะเป็นยาระบายอ่อนๆ กินแล้วจะช่วยให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น อีกทั้งใบยอยังเป็นยาช่วยบำรุงธาตุ ช่วยขับเสมหะ ช่วยขับประจำเดือน ช่วยแก้อาการจุกเสียดแน่นท้อง ช่วยป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือด ช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็ง และที่พลาดไม่ได้เลยก็คือใบยอจัดว่าเป็นผักที่มีแคลเซียมสูงเช่นกัน ใบยอเพียงแค่ หนึ่งร้อย กรัม จะมีแคลเซียม สี่ร้อยเจ็ดสิบ มิลลิกรัม ซึ่งมีสรรพคุณช่วยบำรุงกระดูกให้แข็งแรง ป้องกันการเกิดโรคกระดูกพรุนได้เป็นอย่างดีค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ